เดี๋ยววันนี้เราจะมา เดินรอบนี้กันนะคะ เป็นนอร์ทปาร์คตรงแถวๆคอนโดค่ะ ก็แถวนี้ก็จะ เป็นเส้นที่ถือว่ารถน้อยมากนะคะ แล้วก็มีทางให้เดิน ยาวไปเลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวขอ จับเวลาหน่อยนะคะว่า วันนี้เราจะเดินสักหนึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน ก็วันนี้เราจะเดินนะคะ walk อะค่ะ เริ่มจับเวลาแล้วนะคะ ไปกันค่ะ ลมลื่นดีมากเลยวันนี้ เส้นนี้เป็นเส้นที่ชอบมากเส้นหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าควันน้อย ควันรถน้อย แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ อากาศ ถ่ายเท อากาศไหลเวียนดีมากค่ะ ลมพัดโกรกตลอดเวลานะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเราจะเห็นว่ามันร่มรื่นมากเลยค่ะ วันนี้แดดไม่ออกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็ไปกันเรื่อยๆนะคะ ชมนกชมไม้ เดี๋ยวเราจะให้ดูอย่างนี้ไปสักระยะหนึ่งก่อนละกันนะคะ ว่าเส้นทางนี้มันเงียบ แล้วน่าเดินขนาดไหน เนี่ยค่ะ เดี๋ยว ตอนเย็นๆหลังจากที่เดินเสร็จแล้วเราก็จะมา เล่นตรงนี้กันนะคะ เสียงนกเสียงกาเต็มเลยค่ะ ตอนนี้คนจะยังไม่ค่อยเยอะนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ประมาณสักห้าโมงครึ่งค่ะ คนจะเยอะมาก อยากให้เห็นฝั่งนู้นนะคะ เป็นสนามกอล์ฟ นอร์ทปาร์คนะคะ มีรถวิ่งอยู่รถกอล์ฟ ร่มรื่นมากนะคะ ท้องฟ้าสีฟ้า วันนี้อากาศดีด้วยค่ะ ฝุ่นไม่เยอะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะคะ ที่ ได้มาออกกำลังกาย หลังจากโควิดมา ก็ไม่ได้ออกเลย อันนี้ก็จะเป็นการสร้างวินัยใหม่ค่ะ ของตัวเราเองนะคะ สำหรับการออกกำลังกาย วันแรกๆก็คิดว่าเราคงจะต้องเดินก่อนนะคะ เพราะว่า ร่างกายไม่ได้ออกกำลังกายหนักๆมานาน ก็ตั้งเป้าไว้อะค่ะ ประมาณสัก จะวิ่ง ประมาณสักห้าโลก่อนนะคะ ในเบื้องต้น หรืออาจจะเป็นสิบโลในระยะไกลนะคะ ก็ ยังไงก็ดีก็คือจะต้องดูร่างกายตัวเองอีกทีอะค่ะว่า หลังจากที่ผ่าตัดมาแล้วประมาณ ห้าเดือนนะ ห้าเดือนเต็มๆเนี่ย เราสามารถที่จะ ออกกำลังกายหนักได้เท่าเดิมหรือเปล่านะคะ ก็จะมีเครื่องบินนะคะ ผ่านเป็นระยะระยะค่ะ เพราะแถวนี้ก็ถือว่าใกล้ดอนเมืองมาก ได้ยินเสียงลมไหมคะ อันนี้ที่เราเคยเดินนะคะ ก็จะประมาณ สี่โลกว่าๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองดูอีกทีก็ได้ค่ะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงจะกินระยะประมาณ สี่โลกว่าๆอะค่ะ ข้างหน้าจะมีเริ่มมีแดดแล้ว อันนี้ตึก ซี พี Tower นะคะ เพิ่งจะสร้างใหม่ ก็อาจจะมีเรื่องของการจราจรออกมา แต่ยังไงที่ก็ถือว่าน้อยมากค่ะ ถ้าเทียบกับถนนใหญ่ทั่วไปนะคะ นี่เดี๋ยวเราให้รถไปก่อนนะคะ เป็นคนชอบเดิน ตากแดดอ่อนๆหน่อยนึงอะค่ะ เป็นจุดที่เรารู้สึกสบาย ได้เหงื่อ ตากลมตากแดด แต่ช่วงนี้ก็ ถือว่าไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนังนะคะ ช่วงเช้าก็ช่วง เอ่อ หกโมงเช้าถึงแปดโมงเช้าตากได้ แล้วอีกช่วงนึงก็คือช่วง สี่โมงเย็นจนถึงหกโมงเย็นนะคะ ที่ ตากแดดได้เช่นกันนะคะ เรามาดูฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเห็นต้นไม้สวยๆ ออกดอกพอดีค่ะ สวยงามมากนะคะ สำหรับ ต้นยุงทอง น่าจะใช่เนาะ มีสีเหลืองกับสีแดง ปกติจะเห็นแต่สีแดงนะคะ อันนี้มันมีสีเหลืองด้วย เดี๋ยวเราจะให้เห็น ภาพชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะ ว่ามันสวยขนาดไหน โอ้ว้าวมากค่ะ ปึ๊บเราเดินต่อกันดีกว่าค่ะ ก็ ในสำหรับกิโลเมตรแรกเนี่ย ก็อาจจะ เดินช้าๆหน่อย นะคะ แล้วก็ชมนกชมไม้บ้างนะคะ สำหรับการวอร์มอัพ ในโปรเจกต์ระยะยาวของเรา ก็ทั้งเดือนนี้อะค่ะ ก็ตั้งใจไว้ว่านะคะ ว่าจะมาเดินให้ได้ หนึ่งชั่วโมงแบบนี้ทุกวันนะคะ ก็ นี่มีทันไรก็เริ่มเหนื่อยละ ไม่ได้ออกกำลังกายมานาน เนี่ยค่ะ ก็จุดนี้ก็จะเป็นจุดตรงสามแยกเนี่ย จะเป็นจุดที่เดี๋ยว ทางเราก็จะกลับตัวตรงนี้แล้วค่ะ เพราะว่าตรงข้างหน้าที่เห็นนี่นะคะ เราจะเห็นว่ารถเยอะมากนะคะ ข้างนอกเนี่ย รถกัน เราจะไม่ไปทางนั้นนะคะ วันนี้ เราจะอยู่แค่ ในบริเวณนี้พอค่ะ ซึ่งสำหรับเรานี่ก็ อ่า หนึ่งชั่วโมงประมาณเกือบห้าโลเดินในนี้ ก็ถือว่าเราก็ มีความสุขแล้วก็โอเคดีมากแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะวนกลับตัวตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ เป็นตรงนี้เลย นี่ เป็นจุดต้นไม้ที่เรามองว่าสวยงามมาก เดี๋ยวยังไง ถัดจากนี้ไปเดี๋ยวขอไปเร็วๆนะคะ เพื่อจะได้ เพราะว่า ระยะทางไปกลับก็จะเป็นวงกลมรอบนี้ละค่ะ ที่ จะทำให้ได้ประมาณ อ่า หนึ่งชั่วโมงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตรงที่ จุดตั้งต้นแล้วนะคะว่า หนึ่งรอบของเราที่เรากำหนดไว้เนี่ยจากตรง หัวมุมคอนโดเนี่ยไปที่ สามแยกนะคะ ป้ายสามแยกเนี่ยว่ามันจะมีระยะทางประมาณกี่กิโลนะคะ เราจะไปวนกลับตรงที่เป็นตัวหนอนแดงๆขาวๆเนี่ยนะคะ เมื่อกี้เราน่าจะอยู่จุดประมาณนี้ ตรงเสาไฟต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ รอบนี้เราใช้เวลา สิบห้า นาทีนะคะ กิโลประมาณหนึ่งโลสามร้อยเมตรนะคะ รอบหนึ่งตกประมาณ สิบห้า นาทีก็ ชั่วโมงหนึ่งก็ประมาณสี่รอบเต็มๆค่ะ ก็จะใช้เวลาประมาณเกือบห้าโลนะคะ สำหรับ การเดินทาง การออกกำลังกายในวันนี้ของเราค่ะ รอบที่สองแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่า จะเป็นที่เท่าไหร่เนาะ ตกประมาณ ยี่สิบเก้า นาทีนะคะ สองโลหกสิบสี่นาทีนะคะ เอ้ย สองโล โอเค อันนี้เดี๋ยวจะครบสามโลแล้ว สามโลแล้วค่ะ ค่าเฉลี่ยนะคะ สามโล สามสามนาทีเนาะ แล้วก็เพสที่สิบเอ็ดกว่าๆเมื่อกี้นี้ เดินมาสามโลกว่าแล้วนะคะ เพสก็สิบกว่าๆวันนี้อากาศดีจริงๆค่ะ ลมพัดตลอดเลยไม่เหนื่อยเลยนะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะตั้งใจเดิน ให้ครบหนึ่งชั่วโมงเราดูกันว่าวันนี้เราจะวิ่ง เราจะเดินได้ทั้งหมดกี่โลนะคะ ห้าโลแล้วนะคะ ห้าสิบห้านาที ยี่สิบกว่านาที วันนี้วิ่งไม่ถือว่าได้ทัดระยะทางเยอะมากเลยค่ะ ตั้งใจไว้ที่ หกสิบ นาทีนะคะ นี่ก็ ห้าสิบเจ็ด นาทีแล้วนะคะ อีกประมาณ สองนาทีครึ่ง เดี๋ยวเราก็จะหยุดแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะคูลดาวน์แล้วค่ะ ค่อยๆเดินนะคะ ก็ระยะทางก็น่าจะ ไม่ไม่แน่ใจว่าจะได้กี่โลนะคะ เดี๋ยวเลยลองดูแล้วกัน วันนี้ heart rate ถือว่าขึ้นสูงมากเลยค่ะ ไปที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง pace ก็อยู่ที่ สิบเอ็ด สี่สิบ นะคะ อีก หนึ่งนาทีครึ่งค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ อุ๊ยนกเชื่องมากเลย
มานี่เลยลูกมาเลยมานี่
ดูนกเชื่องกันนะคะ
โมเลย
โอ้ยลูก โอ้ยดีใจใหญ่เลย
เอ้ยเอ้ยไม่ได้ใหญ่ไปลูกใหญ่ไปแล้วเดี๋ยวหนูไม่เอาให้โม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 
ติดคอนะลูกนะ ไปแล้ว <laughs> ไม่ให้แย่งคืน
ได้อันใหญ่ไป
ก็ อีกหนึ่งนาทีค่ะ เดี๋ยวเราจะไป ยืดเส้นยืดสายนะคะ ที่ ตรงลานกิจกรรมนิดนึง heart rate ลดลงแล้วนะคะ ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบ เดินคูๆมาเรื่อยๆอะค่ะ เดี๋ยวไปตรงนี้กัน อ่า หนึ่งชั่วโมงพอดีค่ะ วันนี้